อย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะมีการบ้านทั้งหมด 6 ข้อ มากกว่าก็ได้นะคะ นะ พี่ๆที่มากี่ท่านคะ น้องจะต้องขอเซฟฟี่ด้วยนะฮะ สองท่านสองท่านก็เป็นสี่นะคะสี่นะ แล้วก็ ฮะ มาสองนะคะ ทีนี้ที่อบตโอเคที่ TOT ครบองค์ประกอบละนะ ทีนี้สิ่งที่ต้องถามคือถามเนี่ยเรื่องถามชื่อเล่นชื่ออะไรค่ะนะคะของเรากลุ่มของเราชอบกินอะไรเมื่อคราวที่แล้วชอบกินอะไรรู้ป่ะผัดกะเพราเพราะฉะนั้นเวลาเราจะอบรมเล่นนะคะชอบกินอะไรชอบเที่ยวที่ไหน นะคะ มันเป็นความน่ารักค่ะ นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะอันนี้คือการ understand นะ yeah คิดถึงพี่ป่ะ คิด
ได้พูดคุยกัน นะครับว่าทาง TOT มีโครงการนี้ ซึ่งทางโรงเรียนก็เห็นว่ามันเป็นโครงการดีๆ มันจะมีประโยชน์กับ โรงเรียนกับนักเรียนกับตัวผู้เรียน หรือประโยชน์ในชุมชนของเรา นะก็เลยคิดว่า เราก็พยายามจะช่วยเพื่อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จกับทางช่องแสมสารหรือกับชุมชนของเราในเรื่องของการที่เด็กเราได้ไปเรียนรู้ตรงนั้น นะแล้วก็จะมีประโยชน์ในการพัฒนาตนเองของนักเรียนเราด้วย
ปีนี้คงเป็นปีที่2นะครับที่ชาวพ.5 เรา ใช้ นะครับหรืออาศัยพื้นที่ในชุมชนช่องแสมสารในการดำเนินขับเคลื่อนโครงการ TYC เด็กไทยมีดีใช้ไอทีเพื่อชุมชนนะครับซึ่งปีที่แล้วที่ผ่านมาหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสร้างเด็กกลุ่มหนึ่งครับจากโรงเรียน บ้านช่องแสมสารนะครับให้เขามาช่วยในการขับเคลื่อน ชุมชนเขานำสิ่งดีๆที่ชุมชนเขาออกไปให้คนทั่วประเทศทั่วโลกได้เห็น
อย่างน้อยเราก็เป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งค่ะที่ช่วยมาบริการวิชาการเอาความรู้มาให้ น้องๆของโรงเรียนพลูตาหลวงนะคะให้เขา ได้มีโอกาสได้ใช้ไอทีให้มีประโยชน์นะคะนิสิตของสาขาเองก็ได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆแบ่งปันความรู้ต่างๆก็คาดหวังว่าทั้งสองฝ่ายก็คือต้องวินวินก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะ